ก็คือบ่าวเท้าที่ชื่อช่องว่าฮักนะชาแนล เรากินโชว์เหมือนกัน แต่เราไปใส่ตรงคำอธิบายใต้คลิปเขียนคำว่าฮักนะชาแนล เราไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวค่ะ คนที่เข้าไปดูช่องฮักนะชาแนลคือมียอดวิววันละ 100,000 วิวขึ้นไปทุกคลิป ในขณะที่เขากดเข้ามาจะไปดูช่องฮักนะชาแนลเขาจะเห็นคลิปเราด้วย ซึ่งเราไม่ใช่บ่าวเท้า 1. เราอาจจะถูกกด report ค่ะ ว่าเราใช้กลโกง คนดูเขากดรายงานได้นะคะ คนดูเขาไม่ได้โง่ เขาจะรู้ได้ยังไง 1 เขากดเข้าไป อ้าว คนนี้ไม่ใช่บ่าวเท้า เขาก็จะกดเข้าไปในคลิปแบบนี้ค่ะ กดเข้าไปที่คลิป 3 คลิป เอ้ย กดเข้าไปที่คลิป กดเข้าไปดูสมมุตินะ สมมุติ แล้วมันจะมีจุด 3 จุดอยู่หน้าคลิปแบบนี้นะคะ แล้วมันจะมีจุด 3 จุดกดเข้าไปปั๊บ มันมีคำว่า เอ้าไหนล่ะ ไม่มีให้รายงานเหรอ เดี๋ยวนะ ขอกดเข้าไปที่คลิปวันก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ มันจะมีคำว่ารายงาน พอเรากดคำว่ารายงานนะคะ มันจะมีคำว่าคลิปนี้เป็นกลโกงค่ะ คือหลอกลวงค่ะ หรือละเมิดสิทธิ์ของฉันค่ะ มันจะมีการกดรายงานตรงนี้เข้าไป แล้ว YouTube จะทำการตรวจสอบคลิปเรา ว่าเราไม่ใช่คนคนนั้น แต่เราน่ะมาแอบอ้างชื่อ คลิปเราจะถูกตรวจสอบทันที อันนั้นคือการอ้างคนดังแบบที่เราไม่มีส่วนรู้เห็น แต่พอใครแอดชื่อวันลงไปแล้วในคลิปพูดคำว่ามาดามบ้านนาสวีเดนควบคู่ด้วย สมมุติว่าวันหนึ่งมีคนกดรายงาน ว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปวัน แต่มีคนเอาชื่อวันไปพูดถึง แต่คนที่เขาจะทำการตรวจคลิปก็คือคนไทยที่ทำงานให้กับ YouTube ฟังภาษาไทยรู้เรื่อง เขาก็จะมานั่งดูคลิปเราค่ะ อ๋อ คลิปนี้มีการพูดถึงมาดามบ้านนาสวีเดน คำที่ถูกยื่นมานะคะว่าให้ตรวจสอบคลิปเราก็ไม่มีผลอะไรค่ะ แต่ถ้าเราอ้างคนดังแล้วในคลิปนั้นมันไม่ใช่ มีผลทันทีนะคะ วันรอดูช่องนี้มากๆเลยทุกคน มันมีช่องที่ทำคลิป เลียนแบบรายการโหนกระแส เดี๋ยววันขอเข้าไปดูก่อนนะ ว่ามันอยู่ไหมวันลุ้นให้มันถูกปิดช่องมากๆเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าไม่สมควรทำนะคะ ถ้าใครรู้จักช่องนี้ก็ไปบอกเขามาด่าวันได้เด้อ มันจะมีวันว่ามันน่าจะปลิวไปแล้วนะคะ ช่วงนี้วันไม่เห็นเลย ใครเคยเห็นมั่ง มันใช้โลโก้แบบนี้เลยนะคะ ใช้โลโก้ใช้โทนสีแบบนี้เลย แต่ไม่ใช่รายการโหนกระแสวันว่าไม่น่าจะรอดแล้วนะคะ วันไม่เห็นมาสักประมาณเดือนหนึ่งแล้ว วันเคยกดเข้าไปดู เพราะว่าวันชอบดูรายการโหนกระแสค่ะ แล้วปรากฏว่าวันไปเห็นคลิปนั้น เอ้า ไม่ใช่ช่อง ไม่ใช่โหนกระแสของช่อง3 แต่วันไม่แน่ใจว่ามันใช้คำว่าอะไรกระแสสักอย่างนึงเนี่ยแหละค่ะ ไม่น่าจะเจอแล้วนะ น่าจะปลิวแล้วนะคะ ช่องแบบนั้น คือช่องขโมยไอเดียคนอื่นเขานะคะ ใช้สีเหมือนกัน ใช้โลโก้คล้ายๆกัน แต่ช่องไม่ใช่ช่องโหนกระแสนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการกดรายงานว่าช่องเราละเมิดลิขสิทธิ์ แบบนั้นเรียกว่าละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ เราก็โดนจ้า ช่องปลิวได้ ไม่น่าจะรอดแล้วนะคะ ใครเคยเห็นบ้างช่องนั้น นะคะ ทีนี้เรามาดูของเราต่อค่ะ นี่คือสูตรโหนกระสือเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันมีคำว่ากระแสเหมือนกันปะสุ แต่ว่ามันใช้คำว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่ใช่โหนนะคะ มาต่อของเราต่อนะคะ ทีนี้นะคะ วันนี้น่ะ วันบอกเทคนิค คือบอกสิ่งที่วันทำ 100% แล้วช่องวันได้รายได้อะไรยังไง ใครทำตามได้ตามนั้นจริงๆนะคะ เพียงแต่อาจจะไม่ได้รายได้เยอะ เท่าที่วันทำอยู่ในตอนนี้ก็ได้ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในช่องเก็บเหรียญ คนที่อยู่ในห้องเรียนเก็บเหรียญ วันนี้สำคัญมากๆนะคะ ถึงมันจะเป็นคลิปที่ยาวมาก วันก็อยากให้ทุกคนตั้งใจฟัง แล้วก็ดูให้จบคลิปนะคะ วันก็พยายามตัดคลิปสั้นๆอยู่เรื่อยๆในขณะที่วันไลฟ์สด แต่เวลาที่วันทำคลิปสั้นๆ มันอยู่ที่ว่า YouTube จะตัดตอนไหนให้เรา มันไม่ได้ตัดในสิ่งที่เราต้องการค่ะทุกคน วันลองแล้วทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีคลิปไฮไลท์สอนสดอะถูกตัดออกไปเป็น 5 นาที แต่บางทีมันเป็นช่วงที่เราไม่ต้องการก็มีนะคะ ทีนี้เรามาดู พอเรา